สวัสดีพี่น้องเบิดซุคนจ้า สาวขอนแก่นพากินมาแล้วจ้า วันนี้สาวขอนแก่นได้นึ่งปลาพี่น้อง นึ่งปลานิลทรงเครื่องเลย ตัวใหญ่ๆ เด้อจ้า ตัวนี้เป็นโลพุ้นเด้อนี่ โลกว่าอยู่จ้าตัวนี้ อันทรงเครื่องแบบตำเครื่องใส่แบบว่าหมักข้ามคืนเลยเด้อพี่น้อง หอมหอม แซ่บจ้า ไปลองเฮ็ดตามได้เด้อ มีสูตรให้อยู่จ้า สูตร อันนึ่งปลานิลทรงเครื่อง นึ่งปลาทรงเครื่องอะจ้า สูตร กล่องข้าวจ้า กล่องข้าวน้อย มีแคบไก่มาพร้อมพี่น้องจ้า เอาไว้หั่นล่ะเนาะ มีแจ่วบองจ้ะ แจ่วบองจากพี่สาวอยู่หลังหอ เอามาฝาก อันนึ่งบักแตงใส่นำจ้ะพี่น้องจ๋า บักแตงนี่ก็สิแบบว่าสิไปทางเขาแล้วนะ สิโรยรา สิเหลืองไปแล้ว ก็เลยเอามามิกมานึ่งใส่กัน ได้อยู่จ้ะ บ่เป็นหยัง บ่ส้มบ่หยัง อันนี้เป็นผักลำ พี่น้องเคยกินผักลำบ่จ้ะ ผักลำ อันนี้เป็นยอดกระทกรกพี่น้อง ยอดผักกระทกรกแม่นยอดอีหยังล่ะบัดนี้ฮึ ภาคกลางเพิ่นเอิ้นว่ายอดหยังน้อ ยอดผักกระทกรก ก็ซ่างเถาะเนาะ กินได้ กินได้คือกัน มาจ้ะมา โอ้ย คำใหญ่ๆ เลยจ้ะ หมักข้ามคืนพุ้นเด้อจ้ะพี่น้อง กลิ่นข่าตะไคร้ใบมะกรูดแบบว่าคลุกอยู่ในนี่แหมจ้ะ คลุกอยู่ในตัวปลาเลย แบบว่าแซ่บหลาย โอ้ ปาด ชิ้นใหญ่เลยจ้ะพี่น้อง แซ่บ หอมหอมหอมเครื่องพี่น้องจ๋า คันสมมุติว่า แบบผู้ใหญ่กินอะเนาะก็ตำพริกลงใส่นำได้เด้อจ้าในเครื่องที่เราหมัก แต่ว่าอันนี้เฮ็ดเพื่อว่า ให้เด็กน้อยกินนำได้ ที่แรกว่าสิไปสู่หลานน้อยกินจ้าสิได้ไปบ่บุ นางมักปลา เจ่วบองไหม มื้อนี้เป็นฟีลผักนึ่งเด้อจ้ะ บ่แม่นฟีลผักสด คืออยากนึ่งปลาร้อนๆซั้นดอก หอมๆ ห่อข้าวยายแต่งมาฝากอีกแล้วพี่น้องจ๋า มีหยังแน่นอนนี่ ซุปผักติ้วบ่หรือซุปอิหยังสักอย่างนี่ล่ะ เอาคืออยากแท้บัด เอาไว้ซะก่อน กับจ่อม มะเขือมาพร้อม มีฮอดผักกะเดา ผักกะเดาลนไฟ อ๋อ อ้าว ปิดของเขาจ้ะพี่น้อง <laughs> ทรงสิอิ่มแล้ว โอ้ย แซ่บแซ่บ ปลาตัวใหญ่ๆ มันๆ เนาะ แปะซะคือสิแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ แปะซะเมี่ยงปลานึ่งนั่นแหม เดี๋ยวมื้อหน้าไปเฮ็ดสู่ยายกิน ยายมักมัก อิ่มแล้วจ้าบัดพี่น้องจ๋า อิ่มแล้ว แฮงบ่เบิด ปลาโตใหญ่คักจ้า โตใหญ่คัก โตละโลกว่า บ่เป็นหยังดอกเนาะ เอาใส่ตู้เย็นไว้ถ้ากินใหม่มื้อลุนเนาะ มื้ออยาก เอา คันซั้นกะ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะจ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะเด้อ คลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีจ้า